ครับแก้ไขเพิ่มเติมจากเมื่อกี้นะครับ มันก็จะได้เป็น 12,000เราก็จะได้เป็น 1,200 คูณ 12 1,200 คูณ 12 เท่ากับ 14,400 ลบกับ 50 คูณ 144 ได้ 7,200 ลบกับ 12 กำลัง 3 เท่ากับ 6,912 บวกกับ 12 กำลัง 4 หารด้วย 4 เท่ากับ 5,184 ดังนั้นเราก็จะได้เป็น 56 พาย คูณด้วย 14,400 ลบกับ 7,200 ลบ 6,412 บวก 5,184 เท่ากับ 5,972 เท่ากับ 56 คูณ 5,972 เท่ากับ 334,432 พาย จูล ดังนั้นงานทั้งหมดคือ 330,000 นี้ แล้วก็เราก็จะคิดได้ทั้งหมดเป็น 1,051,072 จูลครับ